สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พบกับเคทองหนึ่งอีกแล้ววันนี้นะคะจะมาแกะพัสดุนะคะ ก็ไม่ได้แกะพัสดุกันมานานมากๆเลยนะคะ จะเป็นอัลบั้มนะคะ อันนี้หรออันนี้จากร้านเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านทวิตไว้ให้นะคะ เราสั่งอัลบั้มมานะ เราสั่งเป็นอัลบั้มของ MONSTA X นะคะ ที่ออกมาเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะคะ แต่ก็เพิ่งได้นะคะ ทุกคนคือนานมากเวอร์นะ สี่เวอร์ชันนะคะทุกคนก็สั่งมาทั้งหมดสี่เวอร์ชันเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นเวอร์ชั่นหนึ่งนี่นะคะหนึ่งเห็นไหมอ่ะ หนึ่งนะคะ สองสามสี่นะคะ เป็นสี่เวอร์ชันเลยนะคะ
ก็บั้มแรกนะคะ จะมาแกะบั้มแรกกันก่อนนะ
ภาวนาก็อยากได้ฮยองวอนไม่ก็ ไอ เอ็ม นะคะทุกคนฮยองวอน ไอ เอ็ม จะออกมานะคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยชินกับกล้องแหละทุกคน ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ไม่ค่อยเห็นลายอะไรบ้างเลยอะ แสงมันเข้า จะมาดูกันนะคะว่าได้การ์ดใคร เฮ้ย เหมือนกียอนเลยใช่ปะ กียอนนะคะ กียอนอีกแล้ว กียอนอีกแล้ว ได้กียอนนะคะทุกคนในการใครไม่รู้เลยอะ ได้กียอนอีกแล้วอะ โอ้ my god กียอนคือรักฉันมากอะ กียอน สามอันเลยนะคะ แล้วก็มี ไอ เอ็ม หนึ่งอันนะคะทุกคน เวอร์ชันที่สองนะคะทุกคนมันจะติดแกะยังไง จยอนนูนะคะ อันนี้เป็นได้เป็นจยอนนูนะคะทุกคน โอเคไหนก็ได้ยังวะจยอนนูนะคะทุกคน โอเค จะให้ทุกคนดูก่อนนะ ก่อนนะ ขนลุกขนลุกขนลุก พี่มินยอก ใช่ปะผมสีทองพี่มินยอก คือพี่มินยอกก็หล่อมากแล้วฉันชอบพี่เขามากเว้ย เอาตรงป้าคือติ่ง Monsta X มาห้าหกเดือนอะก็คือว่า เลิกเมนแทบไม่ได้อะทุกคนคือมันเป็นเรื่องที่หนักใจของเรามากเว้ยที่แบบเลิกเมนไม่ได้อะทุกคนคือมันหล่อทุกคนเลยอะ ต่อไปค่ะเหลืออีกสามอันนะคะอันอันนี้นะ อันนี้เป็นการแบบนี้โอเคไปไม่เป็นไรนะคะทุกคนเราโอเคหมดทุกคนเลยว่าจะได้ใคร ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้มั่ง โอ้ my god อืม โอ้ยโอ้ย กาเทียวหนู เฮ้ยทำไมมัน มันเหมือนมันงอเลยอะ โอ้ my god ไม่เป็นไรนะคะ พี่ดู สี่นะคะทุกคนเวอร์ชันที่สี่นะ จูฮอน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  I M I M I M จูฮอน I M จูฮอน I M ฮยองวอนได้สองอันเนี่ย นี่นะ จูฮอนใช่ปะจูฮอนปะ ได้จูฮอนแล้ว ได้แทบไม่ซ้ำเลยอะ โอเคได้จูฮอนนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นแบบเหมือนที่คั่นหนังสือนะคะเป็นจูฮอนนะคะนั่นแหละ ต่อไปนะคะจะเป็นเอาโฮโลแกรมโฮโลแกรมอันนี้ I M I M I M M ขนลุกเลยอะ ได้ M จริงด้วยโอเค ชิอน ได้พี่นูนะคะอันนี้ไม่ได้พี่นูเลยนะได้แล้วโอเค พายแล้วว่าขอเซลฟี่ใครเนี่ย โอ้ โอเคนะคะหมดแล้ว ทุกคนสี่เวอร์ชันนะอาจจะให้ดูในบ้านหมดไม่ได้นะ ข้างในก็จะเป็นรูปประมาณนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นเวอร์สี่นะสาม จะเป็นรูปประมาณนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะเวอร์สอง รูปก็จะแบบเสือๆนิดนึง หนึ่งนะ โอเคประมาณนี้นะคะ ไปเสร็จอัลบั้มนะคะ นี่นะคะทุกคนถ้าใครชอบนะคะก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดตามกันได้นะคะทุกคนช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้อัดคลิปเลยนะคะไม่ได้อัดไม่ได้อัดคลิปกับเกาหลีเลยนะคะทุกคนเพราะว่าไม่ได้ไปคอนเสิร์ตแล้วก็ไม่ได้มีอัลบั้มมาที่จะซื้อด้วยนะคะมี Monsta X แล้วก็รอแจฮวาน comeback นะคะทุกคนโอเคไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
I don't wanna stay, I don't wanna play. 악몽 다신 안 꿀래.
Sorry, I'm not sorry. 내 잘못은 아닌 것 같아.